สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้ผมมีกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับ Toyota Revo มาให้ลูกค้าชมนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ แต่ว่าสภาพสวยสภาพดีมากนะครับ ได้มาเป็นสีขาวคันนี้นะครับ นะ ต้องบอกเลยว่ากระบะ Revo นะครับ คนใช้เยอะนะครับ เพราะว่าการขับขี่ด้วยแบรนด์ของเขาด้วยนะครับ และเครื่องยนต์ที่ดีนะครับ นะ ดีไซน์ก็สวยๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าหน้าเดิมนะครับ หน้าแบบนี้หน้าแหลมนะครับ ไฟหน้าเป็นตาเพชรนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะ มีไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลย สีสวยมาก สีขาวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ กระบะ revo นี่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับ เป็นคู่แข่งกันเลย Isuzu Revo นะ Toyota Revo นะ มันก็เนี่ยนะครับ ยกสูงแบบนี้นะ มีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ คันนี้นะ มีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ราคายังไม่มานะ แต่น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ห้าแสนปลายๆนะ ก็ผ่อนประมาณ เก้าพัน แต่เรามีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้า ผ่อนประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้น ช่วยผ่อน หนึ่ง ปีไปเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ แถมถ้าลูกค้าจองมานะครับ มีส่วนลดให้เพิ่มเติม สองหมื่น บาทด้วยนะครับ นี่แม็กด้านข้างของเขาเป็นแม็กสีโครเมียมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยางเราดูให้นะ เรายางเปลี่ยนให้นะครับ นี่ค่อนข้างสวยเลย คือสภาพดีมากๆนะครับ นี่บันไดข้างมีครบมือจับโครเมียมนะครับ เป็นตัวยกสูง นี่อย่างที่เห็นเลยเป็น Prerunner เนี่ยครับ สีขาวสวยครบเครื่อง สองจุดสี่ ด้วยนะครับ ใช้งานขนของคือสบาย แม็ก liner ก็นะ มีฝุ่นมีฝุ่นแต่ว่าก็ยังสภาพดีนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดคาสปานิดหน่อยคือกริปแน่นอนนะ นี่ด้านหลัง กันชนติดโครเมียมมาให้นะครับ นี่รับประกันนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือตัดต่อนะครับ เราคัดประวัติคัดสภาพก่อนซื้อเข้าทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจมั่นใจได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีตรวจสภาพนะครับ จากวันทุกค่าและขายดีด้วยนะครับ เป็นรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าชมนะครับ เช็คอะไหล่เช็คชิ้นส่วนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ บวกบวกไปเลยด้วยนะครับ นะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าใครสนใจจะจองนะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์นะครับ แคปหน้าจอวิดีโอนี้ add ไลน์มานะครับ at sign RegentHome Car หรือจะกรอกแบบฟอร์มด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับ นี่สวยเลยนะ ถ้าใครอยากได้พวกชุดแต่งพวกกันสาดด้านบน หรือว่าอะไรแบบนี้บอกเราได้นะ เรามีบริการจัดให้นะครับ โปรโมชั่นเรามีมากมายเลยไปเรามาดูภายในกันบ้าง ชึบภายในของเขาได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นสีแบบนี้ นี่ผ้าคือดีไซน์ detail สวยเลย นะ นุ่มนั่งสบาย นะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แบบนี้สภาพดีมากสวยดู ภาพสวยเลยนะครับ multifunction แบบนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ แบบ Tiptronic ก็คือมีทั้งบวกและลบสามารถทดเกียร์ได้ นะนี่คือสภาพของการบำรุงนะครับ จะมีฝุ่นนิดหน่อยแต่ว่า สภาพอะคือสวยมากๆนะครับทำความสะอาดนิดเดียวเท่านั้นแหละ กริบแน่นอนนะครับคอนโซลไม่เยิ้มนะ นี่ด้านบนเพดานไม่มีสักยงสักยันต์ นะ <laughs> นี่สภาพดีสภาพสวยเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกัน นะ นี่ก็พวกมีพวกวิทยุนะครับ เชื่อมต่อ บลูทูธฟังวิทยุ นะครับ นี่มีพอร์ตใส่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ แอร์ก็ ปกติดี นะ สวยกริบไปเลยคันนี้ เราคัดสภาพอ่ะ ก่อนจะซื้อมาทุกคันอยู่แล้วนะ ถ้าไม่สวยจริงอ่ะรีเจนไม่เอามาขายนะครับ นี่ด้านหลัง มีที่วางแก้วน้ำ แบบนี้นะครับ นี่สวยเลย ดีทรงดีไซน์ของเขานะ ถ้าใครลูกค้า ถ้าลูกค้าคันไหนนะครับ สนใจรถกระบะที่ขับดีๆ สมรรถนะดีนะครับ ศูนย์บริการทั่วถึงเต็มที่ไม่ต้องกลัวนะครับ Toyota Revo ผมแนะนำเลย นะครับ ก็ Toyota Revo คันนี้นะครับ สองจุด สี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ผมมีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าช่วยผ่อนลูกค้า หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ปีนะครับ โปรขับฟรีหก หกสิบ วันถึง เก้าสิบ วันนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มี หรือถ้าใครจองมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีบัตรเติมน้ำมันให้ หนึ่งพัน บาท และก็ส่วนลดเพิ่มเติม สองหมื่น บาทด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจจองมานะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่าง โทรมาก็ได้นะครับ หรือจะ แค่ทักไลน์ของเรามาก็ได้นะครับ แอส ไอ RegentHome Car หรือจะกรอกแบบฟอร์มที่ทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมก็ มาพาให้ดูละกระบะ revo นะครับ สี่ประตูยกสูงที่คันนี้นะครับ โอเค ถ้าลูกค้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คันหน้านะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวไหน เดี๋ยวมาดูชมกันนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ